โอ้ย
<laughs> มันเหียสิครับน่ะมันเหียเลยเตือน
นางเลาะ โอ้ยเบิ่งแน่
เขาเอา
ฮ้อนเด้
มาถ่ายซื้อเอานางเข่าคนละบอ
กดแล้ว
มานั่งหรอแม่
ฮ้อน
เอาสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องหลังจาก
สวัสดี
ไล่สดแล้วกับมานั่ง
หลังจากขึ้นเวทีแล้วกายหิว
นั่งกินของฝากไปล่ะ
คนขับรถอันห้างกระสือมาให้เอา
บ้าบอซื้อมาตะกี้ใช่คนสับขับรถไปซื้อมาให้
แม่น
กินยั่วมันเจ้าของ
ตัวประจักษ์
โอ้ยเว้าบาปของ
ขอบคุณมันนะแม่
น้องชายหลานชาย ซื้อมาฝาก
หากินละกินกินเลย
แต่เธอกลับไปแล้ว
กินเลยกินเลย
มาไหมหญิง เมื่อยไล่สดแล้วก็มานั่งกัน
จำเอ็นพี่น้อง
เมื่อยไรสดแล้วพี่น้องเอ้ย
ข้าวนาเจ้านะข้าวนาเจ้าเป็นผู้นั่งเองนะ
สวัสดีพี่น้อง
เมื่อยค่ะเมื่อย
อย่าไปในสู้บรรยากาศผู้บ่าวน้อยเด้
อืมมึง
อันมนเขายกยก
ใส่พี่ผู้บ่าวน้อย
อืม
ฉันน่ะก็สิคิดหลาย
มึงเบิ้งบ่อยากใกล้นะ
มนเขายกยก
เปิดโซ่สะดือพร้อมนะหญิง
ฮ้อนพี่น้องไม่ได้โซ่หรอก
อืม
เอาบ่แม่นน่ะก็ใส่ออกแล้วหั่นน่ะ
น้อย
อย่า
<laughs>
ใส่ออกแล้วทำ
ว่าแต่เลือด ฮอกก็ใส่ออก
ไอ้ใส่ออก
โอ้เจ็บคอเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเปิดฤดูกาลใหม่กัน
จำเอ็นพี่น้อง
หลังจากลงมาจากเวทีพี่น้องเอ้ยไปกับเมื่อย
เปิดฤดูกาลใหม่ก็ให้เสียงแหบเสียงแห้ง
คัน เมื่อยคือกันเนาะ
เอากินไหมนั่งเบิ่งเนี่ยอืมไม่ได้นั่งเบิ่งอู้
เมื่อยก็กินนะแม่เท้า เมื่อยจมอยู่หันนะตาย
อ่ะกินกินกิน
เห็นบ่าวทำกินกาอิ่มแล้วล่ะ
ฮะ
แม่นบอกบ่ทำคือบ่าวหญิงคือแฉะเข่าแฉะเข่า
เออ
ตูดหาตูดหา
<laughs> ย้ำมาเรื่อย
<laughs> มิแต่ว่ามิแต่ว่าบ่าวทำสินะมาบ่าวทำบ่
อ่ะแล้วสิยับมาหาบ่าวทำ
ๆอืม
บ่าวมิงขัด
เอาเมงน่ะมานั่งกั้นไว้
นี่อะไรมันคือฟังจ้ะ
มันขึ้น
มึงนี่มึงมึงคือบอกกัด
มันขึ้นหาคำด่าน
ยังต้องขึ้นบ่
ใส่สมาธิอยู่
สิอวยหรอบ่
เอาคำใดมันกระด้าเบิดเลยเนาะ
มา
อันนี้คือจำอินบาวจีได้พี่น้องเลย
เนี่ยเพจบ่เลย
เพิ่นคือว่าฝาก
อีดำมี่
เอา
เอาแต่ผู้บ่าวมาเฮือน่ะเอาบริซ้ำน่ะ
มาอยู่อามาลา
ถามมันคืนในอีดัมมี่มึงก็คือกันเพราะว่า
เอาบักดำแล้วเอาบักด่างเอาบักด่างแล้วเอาบักแดงมาอยู่แต่ละมื้อน่ะพี่น้องเอ้ย
<laughs> น้ำตอนนี้นั่งกำลังฮิตนั่งกำลังอัน นั่งกำลังมีเสน่ห์ เพื่อกับอันนั้นน้ำนางที่ว่า
เมื่อไหร่อีจ้าเขาดัมมี่บ่เดี๋ยวนี้นะ
จะประมาณ จะประมาณ
นี่ดับติ นี่ดับ
เพราะฉะนั้นตกคำคออยู่น้องเก่าดวงกล้วยไหมเฮ้ย
โอ้
อืม
ย โอ้ยโอ้ยมือ
สบายดีพี่น้องก่อน
แม่นบ่
<laughs> สบายดีพี่น้องก่อน
ยังเลือดยังเหลือนะพี่น้องเอ้ย
เออ
เอ้า
คืออะไรอ่ะกับดักก็ถูก มันถูกกับดักก็ดอก ใช่ป่ะท่าน
กินดีๆทำ
อร่อยไหม
ได้มาใหาย
ใครมาหา อาเจ เราคือเมื่อไว้ฮะ
ขอบใจแล้วละแม่ทำ
ใจได้เจ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจได้เจ
จมทมลายพระเสมอกัน
เอา โอ้วังงาน มันก็สิแซ่บแต่น้ำลายก็ได้
อืม จำเอ็นพี่นะ
มันก็เมื่อไว้ครับ
ก็จะมีพวกเอ็นแล้วกัน
หัวใจ
หัวใจ
ครับ
มันเกิดจะไม่เลือกมันนะ
ตับ ทุกอย่างข้างในน่ะผสมกันเขาก็เสียบหัว
อันจะเป็นไม้ละไม้ละพันกีบบ่
อืมครับ
ไม้ละพันกีบหรือว่าสี่บาทนั่นเอง
แบบเป็นพวกเศษเนื้อนะเขาจะมาเสียบ
หอดบ่กูมือนี่หอดบ่สองบาท หอดบ่สองบาทกูมือ
อะไร
พันกิน
มันเท่าไหร่ละร้อยเท่าไหร่วะ
สามสิบสี่
สี่
มันบาทบาทบาทหาสิบ
ถ้าไม่ใช่ต้องคอยนั่นเขาเรียกคอยสี่สิบ ตอนอยู่สวรรค์
อ๋อ
มันขึ้นห้าสิบห้าตอนน่ะ ร้อยหนึ่งนะ
ตอนนี้ห้าสิบห้า
เออว่าแมน
ครับอืม หัว
ขึ้นยัง
เอาพูด
พันหนึ่งนั่นพันหนึ่งสามแสนอัน สามแสนฮะเออสามแสนสี่สิบ
สามแสนสี่สิบ อืมสามสิบสี่
ทำกี่วะ
อืม แต่ว่าถ้าทั่วไปประมาณ สามสิบห้าบาทผมจะ แต่ว่าอันนี้ไล่เลขนี่นะสามสิบสี่
พูดกับพูเนาะ ก็นั่ง
คือฝนที่ตกนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เออคือ
ครับ เมื่อ
ตั้งก็แล้ว
เอาเห็ดปวกมือไปให้เห็ดปวกบ้าง
เมื่อนี้เอ้ยเมื่อนี้เจสีไปหาให้ปัว
ฉันมาแล้วนะคะ ในรอบปีเอ้าทำไมบุญบุญว่าบุญว่าอีกแล้ว
เกินแล้วเพาะ
อืม
เออติ่งแล้ว
อืมเออมึงไม่ต้องเข้ามามันจังบ่มือ
พอติ่งลายมันก็บุกออกมันโฟกัสเลย
พยายามจ้อง
เจ้าเบิ่งมัน
นั่นดีเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ห้อย
ในร้ายบ่เฮ็ดบวกนะ
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
แกงหนึ่ง ได้แกงหนึ่งนี่แหละค่ะมื้ออื่นว่าสิไปหาเลาะไม้บ่ยิงเจี๊ยบ เฮาเลาะบ่ได้สุดห้องได้ เลาะหน่อยเดียวนึง
อืม
แล้วก็มา
นักโคกมันบอกคนเนาะ
เฮ็ดอันนี้มันสิออกแถวอันหูคิมแคมหวยติ
อืม
ข้ากะเก่าเนาะเฮ้ยปวกน้ำแกงบักเขาเอิ้นเฮ็ดปวกน้ำแกงบัก ดอกน้อยๆนะ วันนี้นากระหมานอยู่นะคะแล้วก็แกงกินเรียบร้อยแซ่บเฮ็ดปวกเจ้าของหาอะไรก็เก็บเอง
พอดีเนาะบ่เฒ่ากำลังคือกุ๊ก
อืม เอา ก็มีอยู่ดอก
เมื่อน้ำเย็นไหมเนี่ย
มันกำลังคือกูแก้ว
ที่แรกเนี่ยสิไปคุดจิรอ
มันจะแก่ที่บ้านเม็ด
มันไปเห็น
เดี๋ยวกินข้าว
แล้วก็
เฮ็ดผัดว่าบ่คุดเอาจิรอ
บ่ทำ คือไปกินกับข้าว
เมื่อย
เดี๋ยวมันคือ
อืม ว่าเห็นมันข้ามไปกินกับข้าวแล้ว
แบ่งให้น้องทำดี
อิ่มแล้ว
เป็นไร
อ๋อแบ่งให้ร้อยร้อยเออ
มันเหมือนว่า
นี่คือใส่
เอามือ
แบ่งให้น้องเมย์
อันนี้เป็นใส่ นี่คือตับ
เปิดฤดูกาลแม่กับข้อแหบข้อแห้งพี่น้องขา
สนักเป็กเมื่อคืน
เธอน่ะเป๊กมาเกินนี่นะ มันพอนอนใต้กระแด เธอขึ้นไปละ
เปิดฤดูกาลหรือว่าสิปิดหึ
ติดอีกแล้ว
เพราะว่าโควิดมาอีกแล้ว
บอเฮาก็เปิดอยู่แต่ใดแต่นี่
พี่น้องโควิดมาฮอดบ้านแล้วบัดนี้
มันใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
เดี๋ยวก็ได้ล็อกดาวน์บ้านไผ่บ้านมันนี่แหละพี่น้อง
เอาอีกแล้ว
ก็สิบ่มาโฮมกันอยู่เนาะ
ขันมากกับเมื่อกับมาโฮมตรงนี้
แต่มาแล้วก็บ่ได้เมื่อแล้วพี่น้องบัดเนี่ย
<laughs> ถ้า ถ้าเกี่ยวข้าวแล้วซอยเอามาล่าแล้วจังเมื่อเพราะว่า
เปิด
ถือข่าวมาพร้อม
อ้าว วันแล้วข้าวก็จะเบิดกินแล้วเพราะว่าจะมากินแล้วมันหัวหน้าวงอยู่แล้ว
บัดสิว่าว่าเธอเข้ามาพร้อมบ่
จะมาให้หัวหน้าวงอยู่แล้วเรียก
ให้หัวหน้าวงเรียกแล้วเนาะ
ข้าวจะเบิดกินอยู่ในเราอ่ะ สีอยู่บ่เกินเทื่อสองเทื่อกับเบิดเลยเพราะว่า
อิ่มไหมทำ
ยาก
งาม เจ้าเลยไปเลือกกินใส่มันฮะ
อืม
จักอีหยังอันนั้นก็ได้
กักมันคือกักด่าง
จะเอียงผู้เดียวนี่พี่น้องลูกซองเสื้อแหละ
ไปกินเลี้ยงมันเดี๋ยวนี้
เออ
กักมันน่ะมันกักอยู่มันได้กับกัก
โอ้ย โอ้
ว่าอีกแล้ว
ย
มันมีแฮกอวยเลยเนี่ย
ด้วยนะ เข้มทัดฉันกัน
สิเมื่อไปเมื่อมันบริบัตินี่หรือว่า
เออนั่งอยาก
นั่นสิต่ออีกรอบสอง
บ่มีโต้แล้ว
เรียกแล้ว อามาลาสิอัดเพลงอยู่หรอกว่า
มาลาอัดเพลงอย่างเดียว
จะใส่มันยาวก่อนมันสั่นโพด
เออหาใส่แล้ว
เพลงมันก็สิบ สิบสามแถวขึ้นไปพุ่น
อ่ะ
อันนี้เว้ย หาแถวสั่น
ห้องแต่ว่าห้องยังไม่ทันได้ได้นะคะแถวแถวสันๆนะก็ได้
ขนาดสั้นๆยังจำบ่ได้เบิดค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะพบพ่อกับอมรากากีราชินีแห่งท้องทุ่งนาอยู่ด้วยกันไหมจ้าจ้าจ้ากับอมรากากี
อันนี้ น้ำลายเต็มหมดแล้ว
ใครทุกข์ใคร
อะไร
ใครทุกข์ใครโศกกดเขาดูอมรากากีราชินีแห่งท้องทุ่งนา
เนาะไปเจ้า
ในไซคือบ่มีอะไรจะแดกคือบ่ได้เว้า
เพลง เพลงเพลงเดียวนี่นะท่านแจ้งท่านที่เขาใช้นรกเอาคูคลิปพี่น้องเลยลองให้ฟังอยู่พี่ แต่ละคลิปก็ลองบริคือกันได้ล่ะ
เออ
เพลงคลิปหนึ่งกับพี่ลองไปอีกแบบหนึ่ง
นั่งจำศีลบ่ได้
อ่ะก็ขึ้นได้นะได้ก็ลองไปด้วยเนาะ
แล้วก็ลองแบบ
นั่งจำศีลบ่ได้
หัว นะ
พี่น้องแล้วก็อ้วยบ่เนี่ย อ้วยบ่ไหม
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง โอ้ย
อ้วยแล้วบ่อ้วยซะ
โอ้ ย
อ้วยแล้วก็อ้วยซะ
โอ้ย เมื่อ
ยังบ่ทันได้อวยอย่าพา คอยกันยังบ่ทันได้อวยเจ้าสิฟ้าอวยไปใจ คอยเห็นกลับบ้านไก่แล้วว่ากับหญิงเจี๊ยบเจนเว้นเจนเว้น
อืม
ขนมมกแทบจะ
เอาเขา
บ่ได้ถามได้ล่ะ เอา
ฉันบอกค่ะ
เอา
เพิ่นมักไปตัดเรื่องเขาตัดตอนเขานะ
เอ้อหมู่เว้าเรื่องอวยเรื่องหยังอยู่เพิ่นว่า
บ่มีไผกัดนางเด้
ขนมมกแซ่บๆป่ะ
ย่านเขาชวนเมือกันเลย <laughs> เปลี่ยนเรื่องคุย
เรื่องของเรื่องน่ะได้นั่งใกล้เบามิงแล้วบ่อยากเมื่อบ่เดี๋ยวนี้นะ
มาแล้ว
ยังบ่ทันเลิกจากลูก
อืม จังแมนสำแดง
โดดๆจะได้มาเจอหนึ่ง
เบิ่งแหน่ผู้พงนะ
จังได้ใช้พุง
อิหยังกัน
พี่บัว
เขาเอิ้นอิหยังกัน คนอิหยังหน่อยๆจ่อยๆคือมาพุงใหญ่
ห่วงอยากกัน
<laughs> นั่งน่ะไปไสบ้านไสก็มีห่วงเป็นห่วงอิหยังล่ะห่วงหยัง
ห่วงหน้าห่วงหลังเนี่ย
ห่วงในสายอันท้องเธออ่ะเอ้าก็บ่เห็นฉัน
โอ้ยแต่ละเซ็กซี่กระเดาหุ่นจัด
อืมค่ะจะแม่นเซ็กซี่แต่เบามิงเราเบิ่งกูทางหลังแล้ววะเราแนมเบิ่งทางหลังโอ้ยกูสิบ่เซ็กเสื่อมซะบ่ <laughs> แม่นอยู่บ่มิงเป็นตาอยู่บ่บ่มิงเว้าดู
เป็นตาเอาไปเผา
เว้า <laughs> เว้าความจริงสู่พี่สู่น้องฟังเบิ่งดู อามาลากับเจเจี๊ยบนี่ผู้ใดเป็นตาขากว่ากัน
ตอบยากพี่น้อง
ตอบรถจากใจจริงนะอำลาไปสิเนาะ
มัน ตอบยากนี่คือว่าแนวใดมันพอๆกันบ่
มันบอกกัน
เบามิงว่าอำมาลาเป็นตะขากวงตะขาคอนหมู่นะ
เอาเจ้าโลก
ขาทิมกัน
อ่ะน้อง <laughs> เจ้าเว้าเอง <laughs> เว้าเองเออเอง
น้องทำอย่ามาตัดบทติล่ะ
เอาอีนี่เลขกูมาบ่
เอาบ่ทำให้เราเอาไปเลี้ยงเอาบ่ เอา
เอา
ที่หยัง
จะเอาไผไปเลี้ยงนะ เอามาลานี้ เออจะเอาน้องน้องตามไปเลี้ยง
บ่ทำเอ้ยบ่ทำ
โอ้ยเราก็ใหญ่ซ้ำนี่เลย ก็เลี้ยงยากนะเนาะทำกินข้าวใบเกลือก็ใหญ่เลยนี่นะ
อีดำมี่
เอาอีกแล้วนะ อยู่สิอิจฉาจ้ะ
เอามาเธอสองเธอสามอี
จักสิไปอิจฉามันยัง
เอา ก็ระดูมัน
เออ
มื้อแรกมันก็สิมาปาร์ตี้
บัดเพิ่นน่ะบ่ได้มีฤดูเนาะ เอาอยู่เวลาทุกเวลา
เขาเฮ็ดประกาศบาปมันหลายสู้
อืม
สิลามโถไว้แหละ
เฮ็ดกะบาปมัน
อืม
สิหาตลาดนะเจ้ซื้อกางเกงในมาให้มันใส่ก็จบ
ฮันก็ได้ปีเดียวนึง
เฮ้ยบ่แม่น
สมัครเคียวกว่าแม่ก็ดอกกระเดีย
ผู้เฒ่าว่าเพิ่นว่าอันคันบ่อยากให้มันอันนี้แหละเอาเอาน้ำม่วงน่ะล้างหอยมั้ง
มันจังเหม็น
อืมแล้วพวกผู้ชายก็เหม็นมันเหม็นของนาง
เหม็นบ่
เออมาดูเบิ่ง <laughs> แล้วก็ไปแล้วเหม็นเด้เพิ่นว่าเอาน้ำมวกล้างอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะเพิ่นว่านะ แต่ว่าฉันก็บ่
น้ำมวกกันเด้อกับแม่ล่าง
เอาน้ำปลาแดกนะก็ได้เจ๊มันจะหอม
เฮ้ยเพิ่นว่านัวอีกแล้ว <laughs> ตอนแห้งนัวเพราะว่านะแห้ง
ฉีดน้ำนัวเออเจ๊มา ฉีดคือที่บักแตกนี่
มึงลองเอาน้ำม่วงล่างให้นะ
น้ำมวกขนๆเลยเด้อ
ไอ้น้ำแม่มันนี่กูจะเอาน้ำม่วงล่างให้
ไปบอกค้างไว้มันเน่าๆเนาะ
ทางมันขนๆหน่อยเด้อ
ก็ให้มันมีความสุขสักว่าเรื่องเล่าแล้วก็ได้ ถ้าจะไปคาดควงมันเนี่ย
จะดูปีละเทื่อบ่
เออมันกับปีละเทื่อหาที่ประจวบมาฮะ ก็ต้องที่ไปคัดควงมันอยู่บาปเด้อเฮ้ย
อืม
ก็ได้เห็ดออกมาน่ะเรียกเองไม่ได้
เนี่ยกูได้เลี้ยงซะ
ให้เจ้าของพี่เลี้ยงซอย
การเลี้ยงแล้วว่าสันเจ้าสิว่าเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาบ่จ๊ะ อ่ะ
เอาน้ำให้ในบาเมงนะ
หาอ้วยบัดนี้
เริ่มอวย
โอ้ย สบายดีพี่น้อ
สิได้อ้วยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
ง โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย โอ้ยเมื่อ
แล้วนะ
ล้านนา
ทำเนอะ
ไปแล้วพี่น้องพ่อกันคลิปหน้า
ไปแล้วพี่น้องโอ้ย
พอกันคลิปหนึ่ง
ขอบคุณเบิร์ดสกูลคนที่ติดตามอย่าลืมติดตามช่องเจซีนนะพี่น้องแล้วก็ช่อง
โดยขอบคุณหลายๆ
บายดี
เจเจี๊ยบช่องเบาหมิงพี่น้องจ๋า
ส่ง
ลองเอาไปละ
อมรากราตรีจ้ะค่ะ
กากีโยโยโย
ของอำมาลาไม่ต้องหายากหรอกช่องนะพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องขอบคุณหลาย
ไป search หาตาม Google ก็เห็นแล้ว
จ้า
ๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า